Pick a Card นะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณคือใครนะคะ อ่าวันนี้มีทั้งหมดสองกองนะคะ จะเป็นนกฮูกนะ นกฮูกสีเขียว แล้วก็นกฮูกสีชมพูนะคะ ห่างหายไปหลายวันนะคะ เพราะว่า หมอโบไม่สบายนะคะ เพิ่งจะฟื้นได้วันนี้ก็เลยลองมาอัดคลิปดู แต่ว่าเสียงยังไม่เท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่า มาสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ความรักครั้งใหม่ของคุณคือใครสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเนาะ ความรักครั้งใหม่ดูพลังงานของคนที่เลือกกองหนึ่งหน่อยนะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้ส่วนใหญ่เป็น energy ของชาวธาตุดินนะคะ บางทีคุณเองอาจจะรู้สึกเหงาๆนะคะ เกิดขึ้น บางคนก็เพิ่งมีปัญหานะคะ เลิกกันกับใครมาทะเลาะกันกับใครมา ถ้าไม่เลิกก็อาจจะทะเลาะกันหรือว่าอยู่ห่างกัน มีความอยากจะง้ออยากจะคืนดีนะคะ เหงาอยู่ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเจอใครสักคนมานะคะ แต่มันก็เป็นการรอคอย เหมือนคุณรอคอยที่จะเจอใครสักคนที่พัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงใจแบบซื่อสัตย์นะคะ แต่การรอคอยที่มาเจอกันมันเป็นช่วงมันเป็นจังหวะนะคะ บางคนยังไม่เจอหรอก คุณเหงาเหงาอยู่ อ่า บอกตรงๆเลย บางคนเจอมาแล้วก็ยังไม่ใช่นะว่าเขาคนนั้นไม่ใช่ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่รู้ว่าความรักใหม่ของคุณคือใครดีกว่านะ ความรักครั้งใหม่ของคุณคือใคร Ace of Cups ขึ้นมาเลย เปิดไพ่สดนะคะ The Lover คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ คุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาที่คุณตื่นรู้ คุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาที่คุณแบบตัดทางโลก ปลีกวิเวก คุณค้นพบตัวตนของคุณ เหมือน soul searching ของคุณทำงาน higher self ของคุณกำลังแบบตื่นตัวนะคะกำลัง calling หาเขาอย่างเงี้ย อืม คนนี้จะเป็นคำว่าเนื้อคู่ได้นะคะ Queen of Pentacles คนนี้มีความคล้ายคุณมากนะคะ แก้ไขปัญหาเก่งนะคะ แก้ไขปัญหาเขาจะแบบจัดการกับความวุ่นวายได้เก่ง เป็นคนที่นิ่งมีสตินะคะ อืม แต่จะเป็นคนที่พูดเก่ง คุยเก่ง มีความเป็นธาตุดินผสมธาตุลม คนที่คุณจะเจอนะคะ บอกไว้เลย ดูหน่อยว่า เป็นแบบไหน ว้าว คนนี้สามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ได้ในลักษณะของรักแท้ค่ะ เป็นรักแท้ของคุณนะ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน แล้วก็สิ่งที่คุณควรทำนะตอนนี้ free yourself ออกมาจากความเจ็บปวดในอดีตนะคะ มาดูความว่ารักแท้ของคุณนะคะ คนนี้จะมาช่วงไหนเอ่ย The Fool อ่า The Fool ขึ้นมานี้จะเป็นดาวยูเรนัส อดีตเขาจะเป็นดาวเสาร์ คนนี้เป็นคนใหม่ค่ะ ไม่ใช่คนเก่าแน่นอน อันดับแรกนะคะ คนนี้เป็นคนใหม่ ความรักครั้งใหม่ด้วยแหละ ถ้าเป็นคนใหม่ไม่ใช่ของเก่ามารีวิวใหม่ <laughs> นะ คุณจะเจอเขาผ่านหน้าที่การงานหรือว่าการเดินทางก็ได้นะคะ เออ แล้วความสัมพันธ์ของเราจะชัดเจน จะชัดเจนนะคะ Ace of Swords นะคะ จะชัดเจนตรงไปตรงมา Five of Pentacles คุณอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านคำว่า free yourself ออกมาก่อน คุณกลัวหรือคุณติดอยู่ในพันธนาพันธนาการความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คุณจะต้องออกมาก่อน ตราบใดที่คุณ free yourself คุณเป็นเป็นอิสระทางด้านจิตวิญญาณ จิตใจ หรือพันธนาการอื่นๆ นั่นแหละคุณจะเจอคำว่ารักแท้ของคุณได้ คนนี้มาเติมเต็มบางอย่างให้คุณในลักษณะของ passion แรงบันดาลใจ ความชัดเจน แล้วก็เป็นเหมือน ของขวัญที่จักรวาลให้มา คุณกับเขาจะมี commitment กัน พัฒนาความรัก แล้วเขามาในลักษณะของฮิวใจคุณด้วย มา healing heal ใจของคุณด้วยนะคะ เป็นแรงดึงดูดคนนี้จะเป็นแบบ คุณดึงดูดมานะคะ คุณดึงดูดมา เออ คุณอาจจะ manifest อยู่ก็ได้ หรือว่าความชอบดึงดูดความชอบนะคะ ใครที่ไม่เคยเรียนกฎของแรงดึงดูดก็ search หาคำว่ากฎของแรงดึงดูดคืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นบทเริ่มต้นของคุณก็ได้นะคะ True Love ขึ้นมาคุณจะเจอ True Love <laughs> True โทษทีคุณจะเจอคำว่ารักแท้จากคำว่า attraction จากจากการดึงดูดนะคะ The Magician คนนี้ลักษณะของคนนี้จะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถอ่าเป็นคนที่รักอิสรภาพคนนึงนะคะเออเป็นคนหน้าเด็กนะ เก่งมีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานการเงินนะคะ รวมไปถึงจิตใจด้วย เป็นผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะ แล้วก็มีความเพียบพร้อมนะคะ ทางด้านฐานะ เออ มีความเพียบพร้อม เลิศมากดูสิ energy เขา แล้วเขาเป็นคนที่ศีลดีนะ เป็นคนจิตใจดี ชอบทำบุญนะคะ ชอบทำบุญ บางคน บาง บางคนบางท่านอาจจะเคยผ่านการ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาแล้วเขาจบความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ เออ เราอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ The Moon นะคะ คนนี้จะโรแมนติกมากสำหรับคุณนะคะ คนนี้จะโรแมนติกมากสำหรับคุณ คุณอาจจะเจอเขาบอกไปแล้วว่าเจอที่ไหน อาจจะจากการเดินทางหรือว่าจากหน้าที่การงานนะคะ มาดูว่าพลังงานนี้ จะเจอช่วงไหนเอ่ย เลขสองขึ้นมา สองวัน สองสัปดาห์ สองเดือน สองปี วันที่สอง เดือนสองนะคะ เลขสองขึ้นมาเลย ตาม ตามนี้เลยนะ อืม อันนี้เป็นเนปจูนนะคะ energy นี้บอกไว้เลยว่า เป็นความรักที่จินตนาการมาก คุณ คุณบอกตรงๆว่าเขาเป็นรักแท้ของคุณ คุณจะเจอ คุณจะเจอคำว่า ไม่ใช่เชิงแบบ คุณจะเจอคำว่าแรงดึงดูด ดีไม่ดีคุณจะฝันถึงใครสักคนแปลกๆก่อนที่จะเจอหน้ากันน่ะ เออ ลักษณะนี้นะคะ อืม ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ โชคดีนะคะ มากองสาม ไม่ใช่โทษที กองสองค่ะ มากองสองนะคะ มาดูว่าความรักครั้งใหม่ของคุณคือใครนะ ดูพลังงานของคนกองสอง คนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีมีเสน่ห์ มีแรงบันดาลใจ มี passion เป็นชาวธาตุไฟก็ได้ เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือนะคะ มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ อืม ว่าด้วยเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณน่าจะผ่านการตัดสินใจอะไรมานะคะ ในลักษณะตัดสินใจเพื่อความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วมีเกี่ยวกับงานมา มีผลกระทบด้วยเช่นกัน แต่เนี้ยเราจะถามว่ารักครั้งใหม่ของคุณคือใคร เราจะไม่สนว่าตอนนี้คุณ โสดมาพึ่งอะไรยังไงมา แสดงว่า เราแบบ สายโสดอะเนาะที่มาดูอะนะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณคือใคร คนที่เลือกกองนี้นะคะ มาดูว่าพลังงานของคนที่จะเข้ามาคือใครคะ The Sun เลยค่ะ โทษทีนะคะ หมอโบเพิ่งแบบ เพิ่ง เพิ่งลุกขึ้นได้จากอาการป่วยนะ เสียงอาจจะยังไม่ดีพอนะคะ อืม พลังงานของเขาจะเป็นชาวธาตุน้ำนะ คุณโดดเด่น กรกฎมีนพิจิกราศีสิงห์ก็ได้ หรือคนที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์นะคะ จะเป็นคนที่มีพลังงานออร่านะคะ เป็นคนที่น่ารัก บุคลิกของเขาจะน่ารัก ดูมีแรงดึงดูด เจอปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าเนี่ยคือรักครั้งแรกของคุณน่ะ จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วเขาจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี นะคะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดี เป็นคนที่แบบ เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ แต่บางทีจะขี้เหงานิดนึง energy จะขี้เหงา หรือว่าชอบอยู่คนเดียว โลกส่วนตัว นะคะ คนนี้จะเป็นสาย love นะคะ เป็นชาวทางไกลก็ได้ ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ ต่างชาติก็ได้ บุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ แล้วก็ <coughs> ลักษณะหน้าที่การงาน อาจจะทำงานที่เป็นงานโดดเด่น ไม่รู้ว่างานอะไรแต่โปรไฟล์เขาดีอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีความมีความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน professional อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ เอ่อ คนนี้จะเป็นคนที่มีความ friendly ในลักษณะของมีเสน่ห์ ใครเห็นใครก็เอ็นดูเขานะคะ อืม มาดูกันนะคะว่าเขาจะเป็นความรักแบบไหนของคุณกับรักครั้งใหม่ครั้งนี้ เขาจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ ที่มากับคำว่าเคมีตรงกัน chemistry นะคะ ก็คือความ strong แรงดึงดูด attraction นะคะ ที่มันเป็นเหมือน magnetic นะคะ ดึงดูดซึ่งกันและกันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มีคลื่นของแรงดึงดูดนะคะ คนนี้เป็นพลังงานของ soulmate นะคะ คนที่จะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ เป็น energy ของคำว่า soulmate ขึ้นมาเลย อืม คุณสามารถเจอเขาได้ช่วงไหนเหรอ ถ้าคุณบางคนมีช่วงอายุนะคะ เอ่อ หนึ่ง สอง คุณอาจจะเจอเขาได้ช่วง ช่วงอายุสาม ช่วงที่คุณอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า นะ หรือ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ห้าสิบถึงห้าสิบสาม หกสิบสี่ถึงหกสิบหก เพราะว่าช่วงอายุของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้น กรุณาใช้วิจารณญาณแล้วก็ความเป็นกลางด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัว อ่ะ คนนี้เป็นสัญลักษณ์ของ soulmate แต่มันมีคำว่า forget and learning ในเรื่องของอดีตนะคะ เพราะว่าหมอบัวเห็นคำว่า หก คำว่าหก อ่า หกเหรียญขึ้นมาที่มีคุณ สิ่งแรกเลยที่คุณควรจะต้องทำคือว่าให้อภัยนะคะ กับเรื่องราวในอดีต ความรักที่เคยเจ็บปวดมานะคะ ถือว่ามันเป็นบทเรียนนะคะ คุณจะได้ก้าวข้ามผ่าน ปลดล็อกได้ คุณถึงจะเจอคำว่า soulmate ได้นะคะ อืม คุณจะได้เจอ soulmate ถ้าคุณให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับความรักที่ผ่านมา ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ จะได้หมดเวรหมดกรรม อ่ะ นี่มาดูคุณจะเจอเขายังไงเอ่ย เครียดจังเลย คุณเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ ไม่มั่นใจในตัวเอง คุณจะเจอเขาผ่านการทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าผ่านการออกเดทออกนัดตอนกลางคืนไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ว้าวหนึ่งเหรียญขึ้นมา คนนี้พัฒนาได้ถึงขั้นว่าแต่งงานเลยนะคุณ คุณจะเจอเขายังไง ไม่สำคัญ แต่ความสัมพันธ์ของคุณจะมั่นคงค่ะ บอกไว้เลยเห็นไหม เออ คุณจะเจอเขายังไงไม่สำคัญ แต่ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะแบบมั่นคงมาก นะคะ บอกไว้เลยว่าคนคนนี้มากับคำว่า คลั่งไคล้เสน่หามาก มีความเคมีดึงดูดมาเลยนะคะ The Moon Energy ของคำว่าหลงรักเต็มเต็มเต็มสุดๆนะคะ แต่เขาเขาน่าจะมาแอบรักหลงรักคุณ แล้วก็แบบสารภาพรักกับคุณเองนะคะ เออ เครียดสุดเลยแหละถึงสารภาพ คนนี้จะมาหาคุณเองค่ะ เออ จะมาเอง คุณจะเจอเขา อาจจะบางคนจะเจอในสถานที่ที่ใกล้น้ำก็มีนะคะ บางคนเจอในสถานที่ที่ใกล้น้ำ หรือเจอจากภายภายใต้ชายคาเดียวกัน ไม่คือ มันคืออะไร ภายใต้ชายคาเดียวกันอาจจะเป็น สมมุติไม่ออก สมมุติว่าวันวันหนึ่งที่คุณเจอเขาอ่ะ คุณอาจจะไปเจอในแบบ ไม่ได้เจอนอกสถานที่แบบกลางแจ้ง คุณอาจจะเจอในแบบไปอบรมไปประชุม หรือว่าที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน any example นะคะ เนาะ มาดูว่าอีกกี่เดือนกี่ปี อ่ะ ของคุณนะคะ เร็วสุดเลย <laughs> วันที่หนึ่ง หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หนึ่งปี ตามเลขขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่งปีเดือนหนึ่งก็คือเกิดขึ้นได้ มากับคำว่าดาวเสาร์ คนนี้จะเป็นคู่ที่แบบยั่งยืนมาก นะคะ ดาวเสาร์เป็นคำว่า คาม่านะคะ เป็นคู่ที่แบบว่าถ้าคบก็คบกันนานนะคะ เป็น energy ของ soulmate ด้วย เคยแบบผูกพันกันมาก่อน ขอให้โชคดีนะคะ กรุณากด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ยืนยันคำว่าดวงดี สาย love ของคุณด้วยนะ love love ค่ะ